คลิปนี้ตัดมาจาก Livestream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
Beat เนี้ยหน้าตาไม่เหมือนเพื่อน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สนับสนุนว่าน่าจะเป็น VT สิ่งนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น fusion มากกว่า capture แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับว่า Fusion Beat คืออะไร Capture Beat คืออะไรคำว่า Capture Beat หมายถึงว่าตอนนี้เรากำลังสมมุติว่าเราคิดว่าเคสนี้เป็น VT ตอนนี้สัญญาณมันกำลังแบบออกมาจาก ventricle เลย ปึ้ง ปึ้ง ออกมา สัญญาณกำลังออกมาจาก ventricle อย่างสนุกสนาน จริง ๆ แล้วในช่วงระหว่างเนี้ย SA node มันก็ทำงานนะ เออ SA node มันยังทำงานอยู่ มันก็ปล่อยไฟลงมาตามปกติของมัน แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะกระตุ้น ventricle ได้ เพราะว่ามันเจอสัญญาณที่เร็วกว่า ไอเนี่ยออกมา ร้อยห้าสิบ ในขณะที่ตัว SA node เองอ่ะ หกสิบถึงร้อยใช่ไหมโดยโดยปกติแล้วกัน มันก็เลยทำให้ตัว ventricle มันถูกกระตุ้นตลอดเวลา แล้วมันก็กลับเข้า refractory period แล้วก็โดนกระตุ้น สัญญาณจากข้างบนสัญญาณจาก SA node มันก็เลยไม่สามารถจะแทรกลงมาได้ แต่ว่ามันอาจจะมีช่วงจังหวะใดจังหวะหนึ่งที่มันพอดิบพอดีกันที่หลังจากที่ ventricle ถูกกระตุ้นปุ๊บ หลุดออกจาก refractory period แล้วอ่ะแต่ว่าสัญญาณจากไอตัว ventricular foci อ่ะมันยังไม่ออกมา แล้วสัญญาณจากไซนัสลงมาได้ มันก็จะโผล่ออกมาเป็น คิว อาร์ เอส ที่หน้าตาไม่เหมือนเพื่อน ที่แทรกออกมาอยู่ระหว่างดง VT นะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าตามันแคบสนิทเลย หน้าตามันดูเป็นแบบเป็นเป็น sinus beat ที่ลงมา ventricle ที่เป็นตัวแคบเลย เราจะเรียกมันว่า capture แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาปุ๊บ จังหวะที่มันลงมาเนี่ย มันพร้อมกับจังหวะที่ไอ้ ventricle ventricular foci ที่เป็นจุดกำเนิด VT อ่ะ มันปล่อยสัญญาณออกมาพอดี ออกมาบรรจบกันตรงกลางนะครับ มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า fusion beat ก็คือมันจะเป็นการหลอมรวมระหว่างหน้าตาของ คิว อาร์ เอส ที่เป็น VT กับหน้าตาของ คิว อาร์ เอส ที่เป็น normal หรือ capture beat นั่นแหละ Fusion beat ก็จะเป็น beat ที่อยู่ตรงกลาง ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ beat เนี้ยเป็น capture หรือ fusion ส่วนใหญ่เราก็เดาเอาครับว่าหน้าตามันดูแบบ ถ้ามันไม่ได้ดูแคบมาก หน้าตามันไม่ได้ดูปกติเท่าไหร่เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็น fusion ถ้ามันยังดูแบบกว้างๆนิดๆ ถ้าเกิดว่าเป็น capture มันน่าจะแคบไปเลย ผมคิดว่าหน้าตาแบบนี้มันดูเป็นมันดูเป็นฟิวชั่นเนาะ หลังจากที่ให้การรักษาไปแล้ว ที่ถ้าเราสังเกตหน้าตาหน้าตา คิว อาร์ เอส วี หนึ่ง นะ หน้าตา วี หนึ่ง เนี่ยเป็นเหมือนเป็น monomorphic S เลย วี สอง วี สาม เหมือน small r deep S นะครับ แต่พอเรามาดูที่อันเนี้ย หน้าตา วี หนึ่ง วี สอง มันไม่ใช่อ่ะ อืม หน้าตา วี หนึ่ง วี สอง มันเปลี่ยน ก็แสดงว่า beat beat ที่อยู่ในวงกลมสีน้ำเงินของแผ่นที่เป็น VT นะครับ beat เนี้ยเป็น fusion ไม่ใช่ capture ก็คือตอนแรกมันตัว beat VT มันเป็นบวก เป็นบวกตัวใหญ่ๆ พอมาเจอกับลบเล็กๆของ วี หนึ่ง มันก็เลยทำให้แบบผอมลงนิดนึง ความเป็นบวกเตี้ยลงนิดนึง เป็นแบบเหมือนบวกมากๆ เจอลบน้อยๆอ่ะ มันก็แบบความเป็นบวกมันก็โดนเฉลี่ยไป อันนี้คือคือความเป็นฟิวชั่น
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ